โอ้ โอ้โห แต่มันถึงในที่ล่ะ ไกด์มันจะต้องอยู่ในหวี แล้วเราค่อยตัดออก เรียบร้อยแล้วครับ ผลงานช่าง Cutter ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมกับผมช่างไมโครครับ กับรายการฮูคี <laughs> บ่มีรายการครับมื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศน้อง Cutter ครับ ผู้นี้เลย อาจารย์นักดนตรี แล้วก็เป็นทั้งช่างตัดผมครับ แล้วก็สอนสอนดนตรีอีกนะครับมื้อนี้มาเรียนคอร์สหนึ่งวันนะครับ ปูพื้นฐานแล้วก็เพิ่มเทคนิคเล็กๆน้อยๆกับช่างไมโครครับมื้อนี้น้องเดินทางมาจากขอนแก่นเลยนะครับ ขี่เรือมาต่อเครื่องบิน แล้วก็ต่อแท็กซี่ แล้วก็มาขึ้นรถเมล์เธอสิฮอดร้านนี้ได้ครับ เดินทางยากลำบากมาก สองมื้อติดเลยเรือสำเภาก่อนที่แรก จะไปลงเรือเฮ็ดหยัง Cutter ดูตั้งใจแฮงนะครับ Cutter นี่เป็นช่างตัดผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีทักษะในการตัดผมอยู่แล้วนะครับมื้อนี้ก็มาเพิ่มเทคนิค การแบ่งผมพื้นฐานการแบบจับช่ออิหยังปกตินะครับ เพื่อไปต่อยอด ในการทำงานนะครับแหมอืมแบ่งผมนี่คมกริบนะครับ ผู้ใดสนใจคอร์สนี้นะครับ ทักมานะครับ Cutter เป็นอย่างคือจะได้มาเรียนคอร์สพิเศษในมื้อนี้
ครับผม เอ่อ
บอกดังๆหน่อยเด้อ
<laughs> อยากมาต่อยอดในการตัดผมครับผม
อืม
ต่อยอดเทคนิคหาวิธีการตัดเพิ่มขึ้นครับ
โดนป้ายยามาจาก YouTube
<laughs>
<laughs> นี่ครับ ฟังที่น้อง Cutter ตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ทันลงกรรไกรฟันปลา นี่ชึบ เป็นการใส่กรรไกรล้วนนะครับ เป็นการฝึกจับช่อผมแบ่งผมนะครับ ในการทำงาน ในการใส่ scissor cut นะครับ หรือว่าใส่กรรไกรในการตัดล้วนๆนะครับ นี่ เป็นการแบ่ง section ด้านหน้าครับ โน้มลงมาตัดที่ช่อที่หนึ่งนะครับ หรือว่าการ over direction นะครับ ซับสากลสากลนะครับ ก็สิได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมในมื้อนี้นะครับ เสร็จนะ นายเกี่ยวมาปุ๊บเนี่ย ไกด์มันต้องมาด้วยต้องเห็นไกด์ เราค่อยตัด ปึ๊บ เกี่ยวช่อต่อไปมา ปึ๊บ ไกด์มันจะต้องอยู่ในหวีแล้วเราค่อยตัดออก โอเค ถือว่าเรียนแล้วเข้าใจง่ายไหมครับน้อง Cutter
เข้าใจง่ายครับ
ขายให้พี่หน่อยน้อง ขายให้พี่หน่อย <laughs> เผื่อมีคนสนใจมาเรียนนะครับ
เรียนเชิญนะครับ ถ้าใครสนใจ เกี่ยวกับวิธีตัด ด้านบนนะครับ
ทั้งด้านบนทั้งด้านล่าง
ครับ
<laughs> น้อง Cutter บอกว่า เข้าใจเข้าใจง่ายอยู่ แต่ว่าตัดยากอยู่ช่วงแรก เพราะว่า
ฝึกทักษะนะครับ
เฮากับ barber เนาะบ่ค่อยได้แบบ ได้ จัดการกับ เส้นผมโดยแบบรูปแบบของการแบ่ง section อย่างละเอียดเนาะ ฟังเพลงเบาๆครับ เหล้าขาวจะขวดเด้ ปิ่งปลาคอเนาะ <laughs> บรรยากาศการเรียนก็สิเป็นกันเองครับ เมื่อกี้ก็ไปใส่ส้มตำกันมาแล้วเรียบร้อย นี่ก็เป็นการปรับพื้นฐานทั้งเลยนะครับ เพราะว่าน้อง Cutter เพิ่น พื้นฐานในมือนี่ก็คือตัดตัดผมได้เป็นอาชีพแล้วครับ แต่ว่าหังอยากมาเพิ่มเติม skill แล้วก็ มีปัญหาในการแบ่งผมหยังพวกนี้นะครับ ยังเดาอยู่เอาง่ายๆเวลาตัดก็เลยต้องมา เว้าจาพูดคุยกันแหน่สักหน่อยนะครับ อัดแน่นๆครับวันนี้แบบไม่รีบนะครับ
อืม
ตั้งแต่สิบโมงครับ ตอนนี้บ่ายสี่โมงนะฮะ
ยาวๆยาว
ยาวๆครับ อันนี้ ตัดกรอบทรงอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ น้อง Cutter ก็จะเริ่ม เริ่มทำอะไรครับ
cross check ครับผม
ปะโถ บอกฝรั่งความ <laughs>
<laughs>
จัดไปจัดไปครับ อืม เห็นปลายแหลมๆป่ะ เห็นป่ะ นั่นละเฮาเชื่อมให้มันเข้ากันเลย อ่าเว้าจากันหูเรื่องเว้าง่ายคือหยังได้พอได้หูซับจักหน่อยเนี่ยนี่ เว้าฝรั่งพร้อมครับเมื่อกี้นี่น้อง Cutter cross check ว่าซาน คือเจ้าเถอะวะ อ่าดูท่าจับกรรไกรซะก่อนครับนี่
cross check
ได้ถ้า ผู้ใดสนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับใน inbox หรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ เข้าไปในเพจก็ได้นะครับ สอบถามรายละเอียดเรื่องราคาเรื่องหัวหุ่นหยังสินะครับ บ่ฮู้ว่าคุ้มบ่คุ้มครับ แต่ว่าต้องฮู้ก่อนว่าคนสิมาเรียนนี่ต้องการอิหยังอีหลีนะครับ บ่แม่นว่า สิเปิดสอน จริงจังนะครับ แต่ว่านี่ก็ อยากทบทวนเจ้าของนำคือกันนะครับ ในการ ตัดผมก็เลย ทบทวนจั่งใดจั่งสิได้เงินก็ทบทวนแบบนี้แหละครับ <laughs> น้อง Cutter ก็ถือป้ายยามาจาก YouTube นี่แหละครับเบิ่ง YouTube แล้วก็อยากเรียน ก็ดีดีนะครับ วันหยุดก็ได้เงิน ดีดีมักอยู่แนวนี้นะครับ ปกติก็ปานนี้ก็ตาแดงกึกซึกแล้วครับ <laughs> บ่ต่ำก็เครื่องลั่งกันละวันหยุดก็ได้นะครับ ดีครับดีดีดี นะครับ ได้แชร์ประสบการณ์ให้น้อง ได้ฟังนำนะครับแต่ผู้ใดอยู่ขอนแก่นนะครับ อยากเรียนตีกลองนะครับ อาจารย์ Cutter ก็จัดให้จำๆนะครับ สิสอนอยู่บ้าน หรือสอนในห้องซ้อมก็ น้อง Cutter เพิ่น มีบริการอยู่แล้วนะครับ ตัวตรง
ชอบผม
หวีให้มันเท่ๆหน่อยดิ ยืนมองลูกค้าหวี ได้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่เอา ลุกเราก็ต้องได้ด้วย ใช่ปะ ตีกลองยังต้องเท่เลยแต่ผมต้องเท่ หน้าคล้ายกันอ่ะเป็นฝาแฝดกันวะเนี่ย <laughs> ว้าวนะครับน้อง Cutter นะครับ เรียนกันจนดึกจนดื่นอ่ะโคตรคุ้มอ่ะวันเนี้ย จ่าย โอ ที ผมด้วยนะครับ จากที่น้องแบบพื้นฐานการจับกรรไกรยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็ อัดไป ถือว่าโอเคไหม Cutter
โอเคครับ
ถือว่าปลดล็อกอยู่เนาะ
ใช่ครับตลอดครับคุ้มคุ้ม
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน ความนิ่ง ด้วยมือน้องเขานิ่งมากครับน้องก็เป็นมือกลองด้วย นะครับ เวลางับกรรไกรไปก็โชว์ขาคู่ไปด้วยกระเดื่องนะฮะ
<laughs>
เป็นช่างตัดผมกระเดื่องคู่กันเลยทีเดียว
อ่า
นะครับ Cutter ครับยืนตรงๆครับ สวยนั่นแหละครับ ถ้าสมมติว่าเก้าอี้เราปรับขึ้นลงได้เนี่ยเราปรับขึ้นได้ไหมตอนเนี้ย
ได้ครับ
ได้ควรจะปรับไหม
ควรครับ
แจ๋ว Cutter <laughs> บรรยากาศแบบนี้นะครับการเรียนของเราสนุกสนานครับ
อืม
อ่า สอนกันจนมืดจนค่ำนะครับ ว้าว ฟิลกรรไกรต่างกันไหมพี่อยากรู้จริงๆตอนงับอะสะใจกว่าปะ
ใช่ครับ
<laughs>
มันหน้าหน้ามันตึง
ใช่ อ่า นี่คือด้านข้างนี่น้อง Cutter เขาใช้กรรไกรทั้งหมดเลยนะครับ นี่
เดี๋ยว
ทำความเข้าใจกับงานนะครับ เหมือนกับ เหมือนมาปลดล็อกอีหยังสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาตัดผมแล้วนะ มันก็บ่ได้ยากเกิน ความสามารถอยู่แล้วนะครับ ตัดเป็นเบิดคุคนอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าแบบมาแลกเปลี่ยนต่อยอด บ่ได้ว่ามาสอนมาหยังกันดอกครับ มาแลกเปลี่ยนกันเนาะ ปะโธ่นี่ เล็งครับ เล็งลายเขาเรียกเล็งลาย นี่ดูดิครับ กรรไกรล้วนนะเนี่ย ปะโธ่ Cutter เคยปะ เนี่ย เคยแบบขึ้นกรรไกรแบบนี้ทั้งหัวเลย
ไม่เคยครับไม่เคย
เคยยัง อันนี้ครั้งแรกเลยเห็นวะ
ใช่ที่แบบขึ้นขึ้นทรงด้วยกัน
เออ
ทั้งหัวไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรก
ฟันปลายโบเกียวเล่นบ่ตอนนี้
อ่า
ฟันปลายยังไม่ได้ใส่เลยเนาะ
ยังครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้ฟันปลาเลยครับ
โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สอนไป โม่ไปครับ มันมวนๆนะครับ
<laughs>
บรรยากาศก็ ตั้งแต่สี่โมงสี่โมงเช้าตอนนี้หนึ่งทุ่ม โอ้โห อัดให้อ้วกครับบ่
เก้านาฬิกาแล้วครับ
เออ บ่กินเหล้าก็อ้วกได้ครับ
ไม่คิดอะไร
โอ้โห เย็ดโด ตัดลมหรือเปล่า ตัดลมหรือเปล่าครับ นี่ <laughs> มวลมวลครับ ทักษะ การเรียนรู้มันก็ บ่จำเป็นต้องเครียดเสมอไปครับ อืม ม่วนวะ
นิดนึงครับเดี๋ยว
เอ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เดี๋ยวนะ เอาแป้งมาจิ้มดิ เออ พี่ว่ามันยัง เราต้องเช็คแบบโบราณ เราต้องเช็คแบบโบราณ จิ้มบ่ต้องลูบจิ้ม แมน แต่มันถึงในที่ล่ะ แมน เฮาก็สิเห็นความด่าง เห็นบ่ นี่ครับวิธีเช็คแบบ โบราณมากๆเลยครับผมสีดำเจอกับแป้งสีขาวเฮาสิเห็น ขอบเห็นเขิบนะครับ ที่มัน ที่มันบ่ทันเนียนแม่นบ่ Cutter Cutter โอ้ ทรงนี้นะครับยอดฮิตไปเลย two block two block แบบคอมมาใช่ปะ
ใช่ครับผม
อืม การ training วันนี้ถือว่า น่าจะช่วยเพิ่มทักษะให้น้อง Cutter ได้มากนะครับ บอกไทยบอกเล่าแกมกันอยู่หนีห่างเอ้ย นี่ครับ โอ้ สุดยอดนะแสกกลางนะ บ้า อื้อหือ เออปิดคลิปให้พี่หน่อย
<laughs>
วันนี้ ถือว่าโอเคไหมกับการที่มาเรียนกับช่างไมโคร
โอเคครับดีมากเยี่ยมมากครับ
<laughs>
ถือว่าปลดล็อก
หลายๆอย่างไหม
หลายๆอย่างใช่ครับ
งานกัน
ทั้งงานกรรไกรงานด้านบนการแบ่งผม
อ่า
การ ดึงช่อต่างๆนะครับ เออ
น้อง Cutter นี่ก็ให้ความ กับการตัดผมแบบพื้นฐานจริงๆนะครับวันนี้มาเรียนแบบ
ใช่ครับถือว่ามาปรับปรับพื้นฐานด้วยครับ
เออ เออ พอเรียนไปเสร็จปุ๊บ Cutter บอกพี่นี่ตัดไม่มีอะไรเลยตัดพื้นฐานจริงๆเลยนะครับคือแบบการตัดผมจริงๆก็คือตัดแบบพื้นฐานนี่แหละไม่ได้มี ตีลังกาตัดแน่นอนเนาะ Cutter
ใช่ครับ
หวังว่าจะเอาไปต่อยอดได้มากกว่าเดิมนะครับขอให้ร่ำๆรวยๆแล้วก็ใครที่สนใจเรียนตีกลอง
<laughs>
ขอนแก่นนะครับน้อง Cutter สอนอยู่นะครับเดี๋ยวแนบ ลิงก์ Facebook น้อง Cutter ไปให้ด้วยเผื่อใครอยากเรียนจริงๆ
ได้
เผื่อคนดูช่องนี้แล้วไปอยากเรียนนะครับ จบเรียบร้อยนะครับวันนี้ขอจบคลิปนะครับน้อง Cutter ตัดมาเรียนคอร์สหนึ่งวันกับช่างไมโครนะครับ
ทั้งวันนะครับวันนี้
ทั้งวันตั้งแต่สิบโมง
<laughs>
ตอนนี้
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งเย็ดโด สุดๆครับ
สุดๆแล้วครับ
นะเดี๋ยวมาดูผลงานของ Cutter สุดท้ายวันนี้สวัสดีครับ เรียบร้อยแล้วครับผลงานช่าง Cutter โอ้ ให้ตายเถอะ อันนี้ต้องต้องเหลือผมไว้ยาวๆนิดนึงนะครับ ไว้ให้น้องไป ฝึกตัดเองที่บ้านนะครับ ไม่ใช่มาเรียนแล้วจบอยู่แค่นี้นะครับ โอ้ ผลงานช่าง Cutter ครับ สุดยอด สุดทีน เกาหลีว่าเจ้าหนาฝรั่งนะส่งเกาหลี ให้อย่างเท่เลยอ่ะ ทึมทึมทึม
โอเคครับ
<laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ คือตัดงามแท้ ใสเป็นยังไงวะ <laughs> วัดโธ ไอ้ห่าเอ้ยมึงหล่อทุกทุกการสะบัดจริง <laughs> ตัดผมที่นี่ โยกหัวแค่ไหน ก็ยังรอ ฟึบ ฟะโธ แจ๋วว่ะ